คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วง Ask Adam นี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เราสองคนค่ะ ซู่ชิงและก็อาจารย์อดัมจะมาตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา ทั้งวิธีการใช้งานภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็วิธีการออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างไรให้ชัดเวอร์ ซึ่งช่วงหลังๆค่ะอาจารย์อดัมนอกจากว่าเราจะตอบคำถามกันเรื่องความสัมพันธ์ อาการรักนอกใจอกหักอะไรมากมายแล้วนะคะ ยังมีคำที่เป็นคำดุด่าว่ากล่าวด่าทอซึ่งกันและกัน มันเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์อดัมอธิบายด้วยค่ะ
ก็มีคนถามมาอย่างนี้แล้วก็เราก็ตอบให้นะครับ เพราะว่าถ้าคนไทยต้องการรู้คำไม่ดีก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ต้องรู้ทั้งคำดีแล้วก็คำไม่ดีด้วย เพราะว่าถ้าสมมติดูหนังแล้วก็มีฉากที่มีการตบกันมีการชกกันอะไรเงี้ยเขาก็ใช้คำไม่ดีแล้วเราจะไม่รู้เรื่องนะครับในทำนองเดียวกันถ้ามีคนมาด่าเราแล้วก็เราไม่รู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
มันก็นั่นแหละเราโดนด่าโดยไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นมันก็ดีที่จะรู้ทั้งคำดีและไม่ดีด้วยนะครับ
ค่ะต้องรู้ทั้งสองด้านค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะคำถามข้อแรกของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือคำถามที่จะมีทั้งหมด 2คำในคำถามข้อเดียวนะคะคำว่ากากและคำว่าอ่อนหัดภาษาอังกฤษจะว่าอย่างไรคะคุณผู้ชมถามมา
ถ้าเป็นคำว่ากากแบบตรงตัวนะครับ ก็จะแปลว่าของเหลือนะครับ หรือว่าเดนนั่นแหละนะครับ อาจจะใช้คำว่า scum นะครับ ที่แปลว่าคราบนะครับ the scum ถ้าพูดถึงของเหลวนะครับ มันจะขึ้นคราบนะครับ เป็น scum แต่ใช้กับอย่างอื่นได้ ถ้าจะด่าคนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นคนแบบต่ำๆอะไรเงี้ย ก็จะใช้ you are a scumbag ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เพราะเท่าไหร่ you are a dirt bag แต่อันนี้ก็ไม่ได้ถึงกับด่าแรงมากนะครับ ไม่ได้มีคำแบบ swear words คำสบถสาบานไม่มีคำรุนแรงอย่างเนี้ย แต่ว่า you are scum หรือถ้าพูดถึงที่เศษที่เหลือของอาหารหรือว่าของอย่างอื่นก็อาจจะใช้คำว่า the scraps the scraps of something หรือ
ค่ะ
the crumbs ก็ได้ก็เศษเล็กๆนะครับ the crumbs อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นความหมายที่เป็นเชิงแสลงนะครับ ที่มักจะได้ยินบ่อยในปัจจุบันก็จะเป็นอะไรที่คุณภาพต่ำใช่ไหมครับ
ค่ะ คุณภาพ ค่ะ ใช่ สมมุติว่าอย่างซื้อมือถือมาเครื่องนึงแล้วก็มันพังตลอดเวลา ดับตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะบอกว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยกากจังเลย ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> พูดแล้วสะใจใช่ไหมแบบกากนะฮะอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้คำว่า
<laughs>
sucky ก็ได้ ghetto ก็ได้ ghetto ที่แปลว่าสลัมนะครับ แต่ใช้เป็นคุณศัพท์ได้นะครับ This new phone that I just bought is so ghetto. It keeps breaking down all the time. It keeps falling apart. อย่างนี้มันพังบ่อยอะไรเงี้ยหรือว่า crappy ก็มีนะครับ crappy, crummy, lousy นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคำหยาบมากนะครับใช้ได้นะครับ แต่ต้องใช้กับเพื่อนนะครับ เพื่อนสนิทนะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะบอกว่า subpar นะครับ ซึ่ง par ก็หมายถึงว่าแบบคะแนนค่ากลางของการตีกอล์ฟนะครับ ถ้า subpar ก็คือไม่ถึงมาตรฐานนั่นแหละนะครับ subpar นะครับต่ำกว่ามาตรฐาน ดังนั้นถ้าเราบอกว่า this is a subpar สมมติพูดถึงทีวีเครื่องเก่านะครับ this is a subpar TV It's starting to not work anymore. มันเริ่มแบบใช้งานไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยสัญญาณไม่ชัดนะฮะ
ค่ะ
The reception isn't clear. It's subpar. It's ghetto. It's crappy. It's crummy. It's lousy.
<laughs> ซึ่งเป็นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคำที่สามารถใช้ได้ในคุณศัพท์ของการที่ใช้คำว่ากากในแทนของเป็นสแลงที่พูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณภาพต่ำคุณภาพไม่ได้มาตรฐานนะคะ
หรือlow quality ง่ายๆนะครับ
อืม อาค่ะ
ก็ it's low quality ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะทีนี้อีกนิดนึงค่ะอาจารย์อดัมเพราะคุณผู้ชมถามมาด้วยว่าแล้วอ่อนหัดล่ะคะภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
อันนี้ก็แปลตรงตัวได้นะครับ untrained untrained หรือ
อืม
inexperienced inexperienced เพราะว่าถ้าตัด in ออกไป experienced ก็แปลว่าซึ่งมีประสบการณ์เยอะนะครับแต่ถ้า inexperienced ก็ไม่มีประสบการณ์ไร้ประสบการณ์นะครับ
อืม ค่ะ
He is a very inexperienced สมมุติเป็นนักเล่นบาสมือใหม่นะครับ He is an inexperienced basketball player. He is an inexperienced office worker นะครับแต่ถ้าจะใช้คำแสลงนะครับ ก็อาจจะเป็นคำว่า he's a rookie นะฮะ he's a rookie ก็เป็นปีแรกของคนนี้ในการเล่นบาสนะครับ หรือว่าในการทำอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น a rookie นะครับ ไม่ได้เป็น a veteran. He's not a veteran คนที่เล่นมานานนะครับ
ค่ะ
He is an amateur or a rookie หรือมีแสลงที่เจอตามเน็ตบ่อยนะครับ ก็จะเป็นคำว่า noob. He is a noob นะฮะ
อา
มือใหม่นะครับ
ค่ะ
Or a newbie, a newbie. He's a newbie. He's a noob นะครับ หรือมีสำนวนนะครับที่จะแถมนะครับ ก็จะเป็นคำว่า wet behind the ears เปียกหลังหูนะครับ ซึ่งความหมายก็คือมือใหม่นั่นแหละ ไม่มีประสบการณ์นะครับ ไร้เดียงสานะครับ เหมือนเด็กที่เพิ่งคลอดออกมานะครับ ก็จะเป็นก็ยังเปียกหลังหูนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีประสบการณ์นั่นเองนะครับ
ถ้าไม่บอกที่มาที่ไปดิฉันก็นึกไม่ออกนะคะว่ามันจะไปเปียกอยู่ข้างหลังหูได้ยังไงนะคะแต่เอาเป็นว่าเราก็ได้บอกคำภาษาอังกฤษของการพูดถึงคำว่ากากในความหมายที่เป็นของเหลือแล้วก็มาความหมายของการเป็นคุณภาพต่ำนะคะรวมไปถึงคำว่าอ่อนหัดในภาษาอังกฤษด้วยค่ะก็นำไปเลือกใช้ดีๆนะคะคุณผู้ชม
<laughs>
อาจารย์อดัมคะคำถามข้อนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงแล้วก็ดูมีความเป็นดราม่านิดๆหน่อยๆนะคะอยากจะอ่านให้ฟังทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมถามว่าถ้าเราจะพูดว่าต่อหน้าและลับหลังเธอคนนี้พูดอีกอย่างหนึ่งทำตัวอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นนะคะเธออยู่กับแฟนต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นรักแฟนของตัวเองมากแต่พออยู่ลับหลังแฟนของเธอก็เอาเรื่องของแฟนมาพูดในทางที่ไม่ดีค่ะดังนั้นเนี่ยคนแบบนี้ต้องพูดถึงยังไงคะอาจารย์อดัม
อืม